โหคัพเค้กอันเบ้อเริ่มเลยเบตตี้ จะเอามาเป็นแบบวาดให้นักเรียนเหรอ มาดูกันว่าจะวาดออกมาเป็นยังไงหมุนวงล้อได้เลย เจนนี่ก่อนจ้ะโอ้โห ปิดตา จะวาดได้ยังไงล่ะเนี่ยถ้าปิดตา หอ มีคนแอบลืมตาแล้วหนึ่งส่วนแดนนี่ก็ ซื่อสัตย์จริงๆพ่อคุณ หอ คือวาดแบบไม่ลืมตาเนี่ยรูปออกมาสวยจริงๆอ่ะเอาเค้กไปเลยสิจ้า ยอดเยี่ยมมากเลยจ้า กินแล้วนะ ทีนี้ก็มาดูผลงานชิ้นอุนจิเอ้ยหมายถึงชิ้นเอกแต่รู้มะฉันไม่ได้ถือสาอะไรเลย นี่ happy เข้าไว้นายได้รางวัลนะจ๊ะ โอ้รอบนี้จะได้กินอะไรฟะเนี่ยขอผ่าดูเลยก็แล้วกันเนอะ ปิ้งปองเจ๋งเป็นบ้าได้เค้กสีรุ้งแจม วาดรูปอะไรอะ โอ้สุดยอด เนอะนี่มันก็เอ๋ยก็ไก่ทอด อยากกินไก่จังเลยค่ะ เนี่ยยากกว่าที่คิดไว้แฮะ แดนนี่นายเป็นไงบ้างตอนนี้เริ่มได้ไม่เร็ว ครูครับ โถเรเชล เธอน่ะไม่มีทางที่จะวาดได้สวยอย่างนั้นหรอกคิดเร็วสิ โอเค เดี๋ยวก่อนนะครูไม่ได้สั่งวาดนะเธอแดนนี่ <laughs> ก็แปลงร่างเลยสิคะ มิสบีใครจะได้ไก่ไปในเมื่อทั้งคู่ดูเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ <gasps> คุณพระ รู้แหละแยกร่างแค่นี้ทั้งสองคนก็ได้กินแล้ว นี่เราควรทำเงี้ยทุกครั้งเลย <laughs> ขอให้อร่อยนะจ๊ะแดนนี้หนึ่ง แดนนี้สองด้วย สุดยอด วันนี้จะวาดรูปอะไรดีเนอะโอ้ หาง mermaid ไงคือเพื่อนเก่าของฉันเอามาให้นานและเกือบลืมไปเลยนะเนี่ยเริ่มได้ หางสวยดีนะ เริ่มวาดเลยละกัน ง่ายจังเลยอะทำไมหางมาถึงวาดยากแบบนี้ คลีบเนี่ยก็ไม่เหมือนสักทีอะ เฮ้ย มาดูฝั่งอามีนากันบ้าง งานเป็นไงจ๊ะ วาดยังไงก็เป๊ะทุกองศาเลย เหลือเชื่อละสิ เฮ้ยวาดได้สักทีอ่ะ หมดเวลาแล้ว พอได้ละ ได้เวลาตัดสินจ้ะ ค่ะ นี่ผลงานหนูเอง ถึงกับตะลึงเลยเหรอคะ คือไม่สวยเหรอคะ โห งั้นเอารางวัลเธอไปเลย <gasps> ไม่เธอ ขอบใจมากนะคุณมาร์ค อเมนาหนูว่าสวยสุดฝีมือเลยนะคะ มันรอดมาก ปังปุริเย่เอารางวัลที่ทุกคนต้องใฝ่ฝันไปเลยจ้ะ ดูสิจ๊ะ <laughs> เฮ้ยของกากใครจะไปอยากได้ มาเลยสาวๆ ได้เวลาวาดรูป portrait กันแล้ว ให้เอาหน้าตัวเองเป็นแบบนะจ๊ะ ค่ะ ค่ะ ต้องออกมาสวยมากแน่เลย อ่ะ นี่กระจก เอาคนละอัน อย่าแย่งกันนะ พร้อมแล้วก็เริ่มเลย อ๋อ คิดออกแล้ว เครื่องสำอาง <laughs> ต้องมีพู่กันคู่ใจ เริ่มจากวาด outline ก่อนดีกว่า ขอแต่งหน้าแป๊บต้องออกมาสวยทุกเวลา แพ้ไม่เป็นไรค่ะ แต่ความสวยต้องชนะ เร่งมือเร็ว เวลาเดินอยู่นะ ปัดขนตาอยู่อะ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ ภาพฉันจะต้องชนะแน่นอน แมว เธอทำอะไรของเธอ เสร็จสักที กากมาก แค่เหร่เหมือนหน้าเธอเลย ไม่ผ่าน ว้าว เอาเครื่องสำอางมาวาดได้สวยเป๊ะมากอียะ นี่เธอหน้าสดเป็นแบบนี้นี่เองยะ ฮะจะว่าไปแล้ว หน้าเธอนี่เหมือนศพเดินได้จริงๆเลย เตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าวันนี้เราจะมาวาดอะไรที่มันน่าตื่นเต้นกัน คิดว่าพวกเธอทำได้หรือเปล่า ลองดู เริ่มจากวาดเส้นซะก่อน สีน้ำสดใส โอ้ย เบี้ยว พิว ลองอีกที ไม่รอด ยากจังอ่ะ เฮ้ย วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย สวยเลิศสุดๆเลยอ่ะ เยี่ยมมากเทรซี่ แล้วเธอละวาดอะไรเนี่ยเอลซ่า ถึงเวลาตกแต่งแล้ว วิบวับติดเพชรไปเลยจ้า ไม่ได้คะแนนเต็มให้มันรู้ป่ะ เฮ้ย ในที่สุด เอาจืดชืด ดูของฉันก่อนสิจ้าเอลซ่าแงสู้ได้ปะ วาดแบบไหนดีนะ ตรวจงานหน่อยสิไหนขอดู สวยใช่ไหมล่ะคะ teacher ได้อยู่นะ เอลซ่าหาเธอลองวาดใหม่นะ สองขนมหนึ่งแผ่น แล้วก็ลูกอมข้างในอีกหนึ่งแผ่น จากนั้นก็ ลูกอมร่วงออกมาจากกระดาษ สวยสมจริงสามมิติไปเลยค่ะ โอ้บราโวชนะไปเลยนะอาเมนา รับรางวัลไปเลยจ้าโหคอลูกอมนี่ช่างงดงาม จะฟาดให้เรียบเลย ต่อไปอะไรดีนะพร้อมหรือยังนักเรียน เปิดสักทีเถอะค่ะ จะเปิดแล้วนะ ชาดานว่าฉันเอง ราชามาคัสหนุ่มหล่อรูปงามผู้ถือแอปเปิลเขียว จริงปะเนี่ย ตลกแบบนี้ใครจะไปทนวาดไหวล่ะ โอเค ก็ได้ จะพยายามวาดกันแล้วกันนะคะ ไหนขอดูผลงานของทุกคนหน่อยสิ โอ้ก็ไม่แย่นะ อันนี้ไม่ผ่าน แย่มากเลยฉันไม่ได้ขี้เหร่แบบนั้นนะ ของเธอละอามีนา ก็ดูดีอะแต่ทำไมมีแมงมุมอยู่บนหัวล่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ แมงมุม <laughs> ตลกชะมัด นี่พวกเธอ มาเริ่มเล่นแอปแล้วก็วาดของอร่อยกันมา นายอยากจะลองไหมโทนี่ โอเค ว้าว ทำได้ไงอ่ะโทนี่ iPad ล่ะ เค้กมาลุย และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะจ๊ะ มิส iPad กำลังทำเค้กที่โทนี่วาดในแอปอยู่ สุดยอดเลยค่ะเจ๊ เสร็จแล้วค่ะหนุ่มสุดหล่อ โอ้โห ฉลาดเวอร์ ลองชิมอุ้ยหวานงอมงอมงอมโอ้โทนี่นายไม่มีวันชนะขาดลอยได้หรอก เราจะมาทำซุปเปอร์เค้กกัน โดยไม่ต้องใช้แอปอะไรทั้งนั้นแหละ ยอดเยี่ยมเลยจ้า นั่นมันเหมือนออกมาจากหนังสือการ์ตูนเลยอะไม่เคยทำให้ผู้บรรยายผิดหวังเลยเด้ออร่อยเฟอร์ อะไรอะโทนี่ ฮะ หลบไปสิ ฮะไม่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  เค้กหายไปแล้วนายเอ้ย โทนี่เราจะได้เห็นดีกันเสียใจนะจ๊ะดอลลี่ นี่อะไรอ่ะ ตัวเลขอ่ะแปลกจริง ฮะ โอเคเค้กมาแล้วจ้าและเดี๋ยวนี้นะ ดินสอแท่งยักษ์และดินสอสีสำหรับคุณโทนี่มาขีดเขียนวาดของอร่อยกันเถอะอยากรู้จังว่าจะได้อะไร <laughs> และก็สงสัยว่าดอลลี่จะทำอะไรกับดินสอยักษ์ของเธอจังเลยอะฮะ นี่เธอจ๋ามันไม่ใช่ขนมนะจะกัดแบบนั้นได้ยังไงอะนี่เร็วรีบวาดเร็ว โถนี่เสร็จแล้วเนี่ย บนเค้กก็เต็มไปด้วยช็อกแสนอร่อย ฉันก็มีแผนเหมือนกันนั่นแหละนะ super glitter ว้าวว้าวว้าว หวานหวาน ใส่หัวใจแบบจุกๆเลยพร้อมสำหรับวันวาเลนไทน์แล้วจ้า <laughs> โทนี่ <laughs> อีจ๋าเหรอไม่มีปัญหาหรอกนะ ก็แค่ทำแบบพิเศษสุดๆอะอะไรอะอยากรู้จุงเบยเดาว่าเดี๋ยวก็คงจะได้รู้ละค่ะ ดูนี่นะทุกคน ซุปเปอร์คอนปอนเย้ย ทำไมไม่ได้ล่ะฮะ ไม่มีใครสามารถทุบเค้กก้อนนี้ได้เว้นก็แต่ หยุด ปุ่มวิเศษที่ทำให้คนและเค้กขยับบ่ได้ ทีนี้ก็ทุบให้เต็มที่เลย โอเคมาดู reaction ของเธอกัน ขยับได้ ไม่ <laughs> เค้กฉัน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะเราปล่อยคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยอย่าลืมกด sub แล้วกดกริ่งกริ๊งกริ๊ง เอาล่ะบ๊ายบาย